ครับมาเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่านะครับ ไปดู สัตว์กันบ้างนะครับ ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีครับ ก็ให้ไปดูเสือกันนะครับ เสือสองตัวชื่อเจ้าสุเทพกับเจ้านมเย็นหน่อยชื่อ
อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมเสือสองตัวเนี่ย
ชื่อน่ารักจริงๆเออนี่คือเสือโคร่งอินโดนีอินโดจีน
อ่า
วัยหกขวบนะครับ ก็ อากาศร้อนไง
อุ๊ย
เสือก็ร้อนนะครับ ทางสวนสัตว์เลยจัดให้ครับ มีกิจกรรมครับ เอาลูกบอลสีดำนะครับ ให้เจ้าเสือเนี่ยเนี่ยลูกบอลเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ให้เขาเล่นน้ำนะครับ
อ่า
แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม
มี
แต่ว่าเจ้าเสือสองตัวเนี้ยไม่ยอมไม่ยอมไปกินข้าวเลย
เออ
เนี่ยเมื่อกี้เห็นแม้ไม้เหมือนสอยมะม่วงเอาไก่ผูกไว้
เออ
ไม่เมื่อกี้เขาเขา
เออนึกว่าเล่นกับแมว
ไม่เขารู้ไงว่าช่างภาพจะถ่ายให้มันเล่นน้ำเขาก็เลยไปเอาไก่เนี่ย
เออโชว์
มา
อ๋อ
มาล่อมันให้มามาอยู่ตรงลูกบอลไง
เออ
ไม่ใช่นี่เขาเอาไก่ล่อเพื่อให้มันขึ้นมากินข้าว
อ๋อ
คือมันเล่นแล้วมันไม่ยอมกินข้าว
<laughs>
เออ
เป็นเด็กไปได้เล่นไม่ยอมกินข้าว
เออเนี่ยนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย
น่ารักเหรอลองยั่วโมโหมันสิ
นี่เนี่ยน่ารักเนี่ยนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย
น่ารักเหรอลองยั่วโมโหมันสิ
นี่เนี่ยน่ารัก
ถึงว่าผมว่ามันตัวใหญ่แล้วมันน่ากลัวนะถ้าถ้ามันแบบเด็กๆอ่ะไม่กี่เดือนเนี่ยน่ารัก
เออ คือพฤติกรรมมันเหมือนแมวเลยเนอะแบบว่าเห็นลูกบอลเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็มองตามเล่นมันคงร้อนมากอ่ะเลยกระโดดลงไปเล่นน้ำแบบนี้
เออ เนี่ยครับก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับใครที่อยู่ที่อุบลนะครับก็แวะไป
นะคะ
ครับ
เยี่ยมเจ้า
ชื่ออะไรนะ
สุเทพกับเจ้านมเย็น
สุเทพกับนมเย็นโหชื่อน่ารักจัง
ชื่อเสือโคร่งเหรอเนี่ย
ชื่อไม่ได้แมทกันด้วย
เออ
เออ
นะ
กรุณาตั้งให้มันแบบสมศักดิ์ศรี
นะ
ความเป็นเสือ
น่ากลัวเนอะเจ้าเสือโคร่งอะไรนะนมเย็น
เจ้านมเย็น
เจ้านมเย็นโอ้
นะ
อะ
มันจะได้ดูน่ารัก
เดี๋ยวมี
พักกันก่อน